กูไม่รู้เหมือนกันนะกูแบบให้มึงเลือกอ่ะกูไม่ซีเรียสได้หมด ถ้าเล่น Sanhok นี่โอ้ย6 kill ดิเป็นไปได้ยากมากไอ้สัส
จำได้จำได้
ยากยาก
จำได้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 วีระเยอะจำได้จำได้
จำได้คืออะไร คุณยิงผมมันเนี่ยใช่คุณมันเนี่ยที่ยิงผม
ไม่ใช่ไม่ใช่เห็นไปดู stream เขาเห็นไงโหดดี
เอ็ดเค
เขายิงเขาเรียกผมวีรศักดิ์อ่ะจบแล้วอ่ะ
<laughs>
ชื่อผมอ่านวีระเยอะเขาเรียกเขาอ่านวีรศักดิ์อ่ะ เฮ้ยผมไม่ลงผมไม่ลง
ชื่อผม ชื่อผม
เขาเรียกชื่อกูกูตายเลยกูยังไม่โม้เลยพวกมึงอะ <laughs> ไอสัตว์มันมีละทรงวีระศักดิ์อะไรแถวนี้
<laughs>
มาวิญญาณกีกินเข้าสิงยอกยอก
ลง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 พี่
กูใส่หมวกกูเงียบไปด้วยเมื่อกี้ คิดว่าไม่น่ามีหรอกเนาะลายเนี่ยถ้าจะไม่มีคนมาแหละไก่เหมือนเดิมถ้ามีก็โอ๊ยสบายระดับน้องบูมอยู่แล้วอย่าลืม ให้บูมยิงเลยเกมนี้ให้บูมยิงไอ้บูมฟาร์มตรงนี้เสร็จแล้วก็มานี่ ได้ปะ ค่อยๆมาถ้าเราจะหาของอะนึกออกปะ ได้ปะ
ฮะ
เนี่ยถ้าเราฟาร์มกันก้าเสร็จถ้าเราแบบคิดว่าไม่พอเราก็มาฟาร์มพวกบ้านเล็กบ้านน้อยก่อนได้ปะไม่มีคนมาบูม
ได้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 
มองรถด้วยมองรถด้วยมีรถปะ มีรถปะ
ไม่ ไม่ผมมี buggy อยู่ด้านหลัง
ไม่เอาไม่เอาเอาคันอื่นรถ
ตรงนี้ไม่มีคนลงนะตรงที่พี่ติ๊กไม่มีคนลง ไอ้เหี้ยโคตรเงียบเลย
เงียบก็ส่วนเราเงียบแล้ว
เหมือนเดิมฟาร์มเหมือนเดิมฟาร์มเหมือนเดิม
เดิมเหมือนเดิมคนละครึ่ง
ออกมาด้านนี้น้อยกูอยากให้มึงมาด้านนี้จัง
เนาะ เออกูขี้เกียจเข้าไป
แค่ M24
แล้วแต่เล่นก็เล่นทีเดียว เมื่อกี้คือเสียมึงเร็วไปมากมันไม่ค่อยดีสำหรับกู โอ้โห What the hell damage บูมต้องรัด ต้องรีบไปต้องรีบไปเลยนะเข้าไมต้าบูมกูแนะนำเข้าไมต้า
ไม่เล่น มินิ
เล่นขอบไมต้านึกออกปะ นึกออกปะเล่นขอบไมต้า นี่โซนนี้นี่
ของไมต้าเลย
เออเลือกเลยเลือกเลยอยากเล่นตรงไหนเลือกเลย เชื่อกู
เล่น
หรือจะเล่นบ้านก๊อตมีบ้านก๊อตนะ
นี่ก็ได้
มันมีบ้านนี้
บ้านก่อน
นี่บ้านนี้บ้านก๊อตบ้านนี้ นี่ นี่บ้านนี้บ้านก๊อตเนี่ย เห็นปะ
บูมยังไม่ได้หาอะไรเลยพี่
กูก็ยังไม่ได้เหมือนกันกูมาให้มึงก่อนเฉย
ไปบ้านก๊อตได้ก็โอเคอะ
ใช่บ้านก็ได้หลอมๆนะแต่เราต้องคิดเรื่องการยิงเป็นหลักแล้ว การโดนชาร์จนะ เฮ้ยทำไมกูจนจังวะ <laughs>
เออโจรนี่เหี้ยเลย
กูไม่มีอะไรเลยช็อตนี้
อย่าว่าเออพี่กระเป๋าแม่งยังไม่มีให้อ่ะ
กระเป๋ากูเจอเยอะบ้านกูมี2อันมาเลย
เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ
เออ แต่เราต้องไปมีรถปะเนี่ย
มีแค่ buggy อ่ะ
โอ้ต้องรีบไปวะ
ที่เห็นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สายเมาส์เป็นไรเนี่ย
นั่งเครื่องไหนนะ
49
ขวยทำไมมันจนจังวะฮัลโหล
ตานี้แม่งโคตรจนเลย
เออจนจริงขวยเอ้ยมึงทำอะไรกับกูเนี่ย
แบบอารมณ์เหมือนอุ้ย SLR
เฮ้ยนี่กูมีตูดอยู่กูมีตูดอยู่
SLR ดีกว่า
ป่วยไอ้แบบจนนี่ตานี้จนจริงนะเว้ย
จนนี่เหี้ยเลยพี่
แบบปกติแม่ง first aid ต้อง2 อันแล้วเนี่ยตอนนี้ไม่มีอะไรเลย
ได้ red dot จัง
ได้แล้วครับ คาเนี่ย ป่วยต้องรีบไปว่ะวงบีบแล้ว ไม่มีใครตายเลย ปะ
วิ่งแล้ว
ไปดิ buggy ไหนปะไป buggy มา
เมื่อกี้อยู่นี่
ไปเลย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 จะเอาบ้านไหนเลือกเอาจะเอาบ้านไหน จะเอาบ้านไหน จะเอาบ้านไหนบูม
อันนี้
โอเค บ้านระเบียง
พี่ติ๊กไปหน่อยบูมจะวิ่งไปเอาเลย เฮ้ยรถอยู่นี่นี่
ไปดิ ไหนรถหรือ buggy
รถ
อ๋อโอเค
โคตรเนียนเลยพี่ขี่เหมือนเดิม
มึงไม่ขับมาว่ามันเสียเวลาชิบหายเลยสัส เฮ้ยคนคิวกันแล้ว ไอ้พวกโดนคิวแบบนี้มันโดนอะไรวะไม่เข้าใจเนี่ย
ขี่อ้อมไปทางไหนดี
ขับพาไปเลยจะอ้อมทำไมวะ มีก็ยิง เห็นเมื่อกี้ไม่โดนยิงได้เลยมึงใช้ปืนอะไรมึงใช้ปืนอะไรมึงใช้ปืนอะไร
M4 แต่งครบ
เออสวยสวยสวย
แต่ตอนนี้เหรอ
เออ
AK แต่งครบ
เออ
ยกเว้นยกเว้นปล่องแรงกระแดก มึงดูทางบีเลยนะกูดูตรงนี้อยู่จอ ขี่ไปเส้นเดิมเราอ่ะพี่ เส้นนี้ก็ได้หรือเส้นนี้ก็ได้ขี่ทะลุนี่ก็ได้ทะลุนี่เลย อืม
ว่ามีคนชัวร์เลยบูม ว่ามีคนชัวร์เลยตรงนั้นนะ
ฮาร์ดแดงเลยก็ได้พี่มันจะยากเลยพี่
AK ไงเป็น AK ไม่กลัวเลยเป็น AK อ่ะกูเลยกลัว ย่ามันเฟลตรงเป็น AK นี่แหละ
โอ้โหขี่ผ่านเส้นนั้นเลยเหรอ
เออ ของจริงปะของจริงปะ
ของจริงอ่ะ
เฮ้ยมันต้องดังๆหน่อยยอกยอกไปถนนนี่แหละเยอะเราเล่น น้ำมันจะหมดแล้วไอ้เหี้ยเว้ยเอ้ย
น้ำมันจะหมดบ้าโคตรเยอะ อะไรดูอะไร
ไอ้บูมรถ บูมไม่เสียรถปะ
รถมันขี่ไปทางนั้น มันขี่บ้านเนี้ยมันอยู่บ้านเนี้ย
ตกใจเลยเหี้ย เออยิงซ้อมันยิงซ้อมัน
พี่ขี่ไปทางไงอะ
คือแม่ง คือทางมันเหี้ยต้องขับเข้าทางตรงเลยถ้าลัดไปโอกาสโดนดักมันเยอะไงบ้านมันเยอะหนอกปะ
อ๋อ
บ้านมันเยอะบ้านมันเยอะ ต้องไปทางนี้ คือเล่นแถวนี้ไหมเล่นแถวนี้ไหม
บ้านมี
แถวนี้ไหม
แถวนี้
ไอ้นะ
ก็ได้นะก็ได้
ใช่ปะ
ฟาร์มด้วยก็ได้เพราะว่าแม่งไม่มีตะโขบหาเลย
ใช่ใช่
จอดแม่งเลยพี่ ดักโอ้โหพี่กูแม่งอะไรเนี่ย
<laughs> ของจริงป่ะของจริงป่ะกูไม่มีของเลยกูฟาร์มฝั่งนู้นเดี๋ยวกูเล่นบ้านสามชั้นฝั่งนู้น เราอยู่กลางวงแล้วบูมอยู่กลางวงแล้วไม่ต้องคิดมาก
ไม่ไปด้วยกันไปด้วยกันเราจะเล่นไปด้วยกัน
เออเดี๋ยวเฮ้ย ไม่ต้องบูม ไม่กูยินเสียงวะ ไม่มีคนหรอก ขวยไม่มีสโคปไกลเลยเย็ดเนี่ย
เดี๋ยวบูมข้ามไปหาพี่นะ
เออมาฟาร์มด้วยกันนะ เฮ้ยรอบนี้คนแม่งลดน้อยมากเลย
ลดเร็วดิรอบแรก57 56
เหรอ หมวกสองข้างใน กระทะ คือระเบิดอะไรเมื่อกี้กูไม่ได้ใช้เลยพูดเลย <laughs> ระเบิดอะไรใช้เอ้ยสี สวย เบ็ดชีดเลยคูณหกสวย มึงใช้ปืนอะไรอ่ะ
พี่ใช้ก็ได้
มึงใช้ปืนอะไรอ่ะ
SLR ไม่มีท้ายนะเนี่ย
อ๋อ เอาท้ายไปเอาท้ายนี่ไงท้ายบนบ้านท้ายบนบ้านท้ายบนบ้าน
และ
นี่2 4เฮีย
M24
first aid ระวังนะบูมแล้วค่อยไป คือกูอยากได้ปืนเขียวมากเลยตอนนี้
M24 โอ้ยเฮ้ยมีรถมามีรถมา มีรถมา
มารับดิมารับดิ บูมยิงได้ปะ
มันขี่มามันขี่มาได้ เจ็บ
อย่าลู่เป็นไงหลอมๆปะเรา
เยลโล่
หลอมๆปะเท่ปะเท่ปะอย่าลู่
แตก เดี๋ยวมึงเก็บศพนะ
ยอม เออระวังนะระวังระวังระวังเก็บแล้วดูซ้ายดูขวาด้วย มันพลาดมากครับเพราะแบบนี้ กู
โอ้โห
เรื่องเล่น public ไอสัตว์ มีM4ปะมีM4ปะ
M4
สวยสวยสวยเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวเอามึงเล่นปืนอะไร
ขอเล่นแล้วกัน
AK ป่ะอ๋อเลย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 
บูมไม่มีบูม AK ไม่ได้ยินเสียงเหรอพี่
เอ้ยกูได้ M4 แล้ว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  กูมีท้ายเอาท้ายไหมกูไหนท้าย
ท้าย M4 เหรอ
เออเอาให้หน่อย
ไม่มี
เออเดี๋ยวกูกลับไปเอากูจำได้อยู่มีอีกหลังนึง หลังไหนวะ จำได้ว่ามีนะ โอ้ย700มันค่าเยอะจังวะเนี่ย
เสียงระเบิดใกล้มาก
ใกล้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  กูมีเขียวใช่ปะเอาเขียวแบบนี้มีเขียวใช่ปะ
ไม่มีเลย
เอ้า
80 นัด
โอเค
บูมลืมเก็บ
ขวายไม่เก็บเปล่าวะ วงเราวงเราวงเรา
เดี๋ยวไปอยู่3ชั้นเหมือนเดิม
ไปดิไปดิไปดิเดี๋ยวฟาร์มเสร็จแล้วไปอยู่3ชั้นเลย กลับไป โอ้โห ต้องไปพร้อมกันไม่งั้นแม่งโดนเดี๋ยวฟาร์มอย่างนี้เสร็จพอเลย
ของแม่งก็ไม่มีหาอะไรเหมือนกัน มีรถมา
สวยละ
เส้นเดิม
ยิงได้มึงยิงได้มึงยิงได้บู ไม่คิดอะไรมาก พร้อมละมา
ไม่มันอยู่บ้านนี้
เอ็มฟูท้ายเอ็มฟูอยู่ไหนวะอย่าเย็ดแม่เสียดาย บ้านตรงข้ามเราใช่ปะโอเค
บ้านนี้บ้านนี้
ตรงข้ามเราถูกปะยังเยื้องกับเราโอเคโอเคไอ้ฟูอยู่ไหนวะสัตว์เซ็งวะ
ไม่มีท้ายโฟโคตรเหี้ยเลย
จำได้ว่าอยู่ข้างบนเนี่ยกูไปหาก่อน เจอปะ ท้ายโฟ
ผมไม่ได้ดู
เหมือนกูเห็นนะแบบเมื่อกี้ กิฟแทงได้ยัง กิฟแทงกิฟแทงกิฟแทง
กิฟแทงแม่มาใส่กิฟแดงดีกว่าเวลามันชาร์จมึงยกขึ้นเร็วกว่าไง
อ๋อ คลิปเก่า
ไม่โผล่เลยว่ะไม่โผล่เลย
ไม่กล้าโผล่แล้วไม่กล้าเสี่ยง
ระวังบ้านนี้หน่อยนะ
บ้านไหนบ้านเหลืองเหรอ บ้านไหนอ่ะ โอเคโอเค
ตรงที่มันติ๊กนะระวังระวัง
โอเคโอเคไอ้ไงบูมอ๋อคุณสีไม่คุณ
เฮียแม่งจอดรถปิดด้วย
กูหนักขำเลยอ๋อระเบิด
ไม่เห็นล้อเลย
ดีละดีละ
ไม่มันอ่ะบูไม่เห็นล้อมัน
นั่นแหละช่างแม่งไปเราต้องยิงเป็นกระสุนคือกูหาไทม์โฟไม่เจอไอสัตว์มันหายไปไหนกูเห็นอยู่เมื่อกี้ บ้านเล็กๆหรือเปล่าวะ ตอนนึงกูเดินหาก่อนกูงงมากเลยกูเจออยู่นะเมื่อกี้ คุมโซนไว้เลยคุมโซนไว้กูหาก่อน
เอา M24 ยิงเล่นดีกว่า
เฮ้ยของจริงเกินเนี่ยวันนี้ อันนี้บ้านมึงเปิด ได้บ้านอันนี้น่าจะบ้านนี้สองชั้นครับ เจอละโอเคครบละผมล้อมละ เห็นลูกยิง24เซลวะ ขิงเกินน้องกูเนี่ย เฮ้ยเรา ถ้าเป็นบ้านแถวนี้จะกวัดมากนะบูมเนาะ แต่กูว่ามีคนละมีคนแล้วเนี่ยแหละกลางวง
บ้านนี่มีแล้ว
ขับคนละคันหรือขับคันเดียวกัน
คันเดียวกัน
ถ้าจะเคลื่อนโอเคโอเคได้ยิงได้ด้วย กระสุนเขียวนี่เต็มเลยเอาเปล่า กระสุนเขียวนี่เต็มแล้วบูมเอาเด้อ อยู่ไหนบูมอยู่ไหนยิงมึง
บ้านหน้าต่าง
ไม่เห็นวะ อ๋อที่มีรถจอดนี่หว่าอะไร เห็นละเห็นละเอานะ
แม่นอยู่นะแม่นนะ
คูณ8มั้งเนี่ย บูมยิงขับรถมาขับรถบูมมาขับรถ ห่วยเอ้ยเย็ดแม่
น็อก
สวยสวยบูมซ้ำได้ปะ ซ้ำซ้ำซ้ำ
โอ้ยโหลได้ยังไง
ซ้ำซ้ำกูซ้ำกูซ้ำกูซ้ำ
โหล
เออดีได้ไอ้เหี้ยควรดีใจไอ้สัตว์
บางขาแล้วกูสะดุ้งอยู่หรอ
ห่วยไม่โดนเหี้ยเลยสัตว์เซ็งว่ะ
อารมณ์แบบไอ้เหี้ย report แบก report แบกอารมณ์ประมาณเนี้ย
<laughs> เฮ้ยบูมรถจะมารถจะมาวะ
มาทางพี่วะ
จะได้ยินเสียงวะ
ได้ยินได้ยินละยิงได้ปะยิงได้ปะ
ดักอยู่ดักอยู่ดักอยู่
จะได้ดัก
น่าชนปะวะ
ไม่ชนไม่ชนไม่ชน
อ๋อมันขับผ่านเอ้ยชนชน ชะลอว่ะชะลอว่ะ
มันชะลอมันชะลอ
ชะลอชะลอ
มีรถมาอีกคัน
ใช่ใช่เยอะด้วยตอนนี้
โหมันไปเลือก position
ใช่ใช่
ไปดีกว่าพี่
เฮ้ยวงยังไม่บีบเลยดูก่อนเผื่อวงอยู่ไม้ใต้ที่เราก็เล่นได้นะเว้ยใจเย็น
เราขี่
ถ้าไม่ได้ก็ค่อยใจวัดเอามีคูณสี่เอาเปล่า
ก็ใช้คูณสี่อยู่เนี่ย เดี๋ยว80ที่จริงก็อยากเปลี่ยนอยู่นะ
กูมี เป็นไรวะเป็นมินิป่ะ
เปลี่ยน position อยู่
อ๋อ
ไม่อยากเปลี่ยน position อยู่นะ
เสียดายเหรอแต่ดีคิวหนึ่งก็สวยละ เฮ้ยข้างบนยิงฟรีบูมโอ้โหมากู บ้านระเบียงมางัดกันวะ อย่ายืนนิ่งเด้อระวังเด้อ โอ้โหรถระเบิดไปโกโก้คันเลยสัตว์เย็ดแม่ บูม mark เหลืองมีคน mark เหลืองมีคน
เห็นแล้ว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 
ไม่บูมกูอยากงัดวะงัดไปหรอ
ไม่งัดไม่งัด
รอก่อนนะเออรอก่อนรอก่อน ไม่มันไม่เล่นยากเนอะว่าเรางัดได้ไงมันไม่เล่นยากไงมันดูโอ้
ตรงนี้มีนะตรงนี้มีนะนอกวงนอกวงมีนอกวงมี
ได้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 เราฟังเสียงเดี๋ยวกูขึ้นชั้น3ไปหนึ่ง
ตรงที่รถระเบิดนะ
เห็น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 
วิ่ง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 
ตรงไหนวะ
ติ๊กติ๊กติ๊ก ออกได้ออกได้ออกไปบ้านหน้าได้
บ้านหน้าไหนวะเออระวังระวัง
มันวิ่งมาแล้วมันอยู่ข้างหน้า
หน้ามึงเหรอ
อือฮึ
เดี๋ยวกูค้ำให้กูค้ำให้ไหนวะให้กูไม่เห็นวะ
นี่ข้างหน้ามึงเลยเนี่ย
ยิงได้ปะระวังนะระวังเสียเหลี่ยมมันด้วยระวังนะ อยู่กลางโล่งเหรอหรือยังไง เห็นไหมบูมไปวะไปเล่นขอบปะขอบนี่ปะ ไปเดินเล่นขอบปะ ไหนวะบูมกูไม่เห็นเลย มึงยิงตรงไหนวะ
ตายหนึ่ง
สวยลาดช็อตใช่ปะหรือตายเลยโอเคสวยเอ้า
ไม่ตายวงตายวง ไปดีกว่าพี่ไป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 
ไปดิไปดิไปดิ
รถมีอยู่นี่
กำลัง รอกู เล่นม้ากูปะเล่นยังไง่
ขี เข้าเมืองไหมหรือว่าขี่ตามถนนไปเนี่ย
ไม่ขี่ทางนั้นโดนรับทุกที่เลยเราต้องขี่ออกขวาเลย
พี่ขี่เลยพี่ขี่เลย ขี่ออก ขี่ออกขวาพี่ขี่ออกขวา ระวังบ้านนี้ ขี่ไปตรงที่พี่ติ๊กก็ได้
มีคนไอ้เหี้ย ไปข้างบนบ่วะ
ไปบนได้ไปบนได้ แล้วแต่พี่เลย บ้านหน้านี้ไม่ควรนะจริงๆ คิดบ้านนี้ก็ได้บ้านนี้
จิตบ้านนี้จิตบ้านนี้ เฮ้ยพวกคนพวกคน เว้ยเอ้ยเย็ดแม่นี่เราเก่งอยู่เข้ามาบูเข้ามา
ตาย โอ้ย
โอ้โหเกาะสามกูแบบปวดควยเลย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งมึงโคตรจำสแกร์เลยไอ้สัตว์เย็ดแม่ โอ้ยบูมเราเอาเรื่องวะเราเอาเรื่องวะ
เรื่องเหรอพี่เอาเรื่อง
กูเนี่ย ห้องพับบิกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้คนภาคก็จะเฟซรูมเอาอีกแล้วครับผม
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
กระโดดยิงกระไอ้บูมท้ายโพสองอันเลย
ประมาณ บูมได้แล้วได้ตั้งนานแล้ว
สวยสวยไอ้กระสุนเขียวจะบ้าไอ้ศพนั่นนะ
เยอะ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 
สวยสวยสวย
บูมเอาไว้ 140ก็พอได้นี่
สวยแล้ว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  ไหนวะอยู่ไหนวะ
อยู่ศพข้างล่างแหละ
โอ้เธอมันยิงควายไอ้ตัวเฮียนี่
ยิงบูมยิงมันบูมยิงมันโดนอยู่นิดนึง
เออ คือมัน โอ้โหพูดยังไงกับมึงเดียวเนี่ย
มันติ๋มแต่ว่าติ๋มก็ติ๋มมึงไม่ได้ยินเสียงรถเหรอประมาณเนี้ย
เออ
<laughs> ที่ว่ามาเมื่อกี้
อืม
เสียงรถแม่งก็ดังเฮ้ย เฮียอยู่ในวง
อยู่ในวงไม่เราค่อยไต่วงเว้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเราอยู่กันสองคนนี่ช่วงอย่างนี้นี่อยากให้มึงอยู่มากเลยตามเมื่อกี้แบบหลอมๆเลยเดินกันดูเนี่ย
เนินหน้าเลย เช็ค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 พอละ ปั๊มยาน้ำไว้ตลอดนะยาน้ำมันโคตรเยอะอยู่แล้ว
เฮ้ยโอ้โหตกใจเลยบุมีข้างหน้ามีโอ้โหเย็ดแม่กับกูเหงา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 ข้างบนมีแล้วข้างบนมีแล้ว ข้างบนโซนนี้มีแล้วนี่บูมโซนนี้มีแล้วเข้ายากมากเราต้องฉีกซ้าย โอ้ยเกาะคนละครึ่งหลอดไอ้เหี้ยเย็ดแม่เสียดายวะ โหมี airdrop ด้วยเย็ดแม่
จะได้ mark ใหม่เหรอพี่มองไม่เห็น
ไอ้คือ mark ใหม่วะไฮไลท์เหรอ ถ้ามันยิงกูอยู่ไหนวะ
นั่นแหละมันยิงพี่อยู่ไหน
หาไม่เจอว่ะแต่ข้างบนน่ะรู้ว่าข้างบนชัวร์เลยโซนนี้ โซน mark ส้มเนี่ย มองช่วยกันดิเจอปะ
ไม่เห็น
เออกูไม่เห็นมันยิงจากไหนวะ โอ้โหถ้ากูวิ่งตรงเมื่อกี้นะหลอมๆเลยพวกเกียร์น่ะ
โอ้ตรง airdrop ตรง airdrop
บ่ไหน
ติ๊ก แต่ว่า airdrop เลย
ไอ้ดอกไปไหนวะอ๋อไอ้ไรละ
แอด
อ๋อไอ้หลังหินน่ะเหรอ
อ๋อ
โอเค mark ไว้โอเคโอเคได้
ยิงอยู่นั่นยิงอยู่
วงมาละบูมฟึบโอ้โหบูมไปนี่ไปนี่มาขึ้นมอไซค์มา
ไปเล่นไหน
mark ส้มเห็นปะ mark ส้มกู ว่าไม่มีคนชัวร์ ไปไหนมึงจะ
จะ
<laughs> เห็นปะเห็น mark ส้มปะนี่ mark ส้มที่กู mark ใหม่อะ โอเคไหมโอเคไหมคิดโอเคไหมคิดช่วยกันไม่โอเคก็บอกกูได้
โอเคอยู่ไปเลย
เดี๋ยวปั๊มยาน้ำก่อน
แต่เราต้องอ้อมไปอย่างนี้นะหรือว่าเราฉีกตรง
ใช่ ไม่รู้อ่ะแต่ต้องมันโดนวงได้ไม่เป็นไรหรอก ถูกปะ
โดนวงได้โดนวงได้
ได้โดนวงได้แต่เราไม่โดนนะ
วงแรงปะล่ะลองแตะดูก็ได้
เฮ้ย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 เย็ดแม่ไอสัตว์เอ
ไอสัตว์ติด
้ ยเวยจริงๆ ต้องเดินขึ้นแล้ววะ เฮ้ยบูมเจอแล้วบูม เจอแล้วมึงฉีกซ้ายมาฉีกซ้ายมากูซ้ายมากู ฉีกซ้ายมากูซ้ายมากูเว้ย มึงหลบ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 เดี๋ยวกูค้ำให้มันนะ โอ้ ปั๊มเลยปั๊มเลย เจอแล้วเจอแล้วหน้ากู มู smoke ต้อง smoke เข้าอ่ะเย็ดแม่
smoke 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 ปั๊มใหญ่
มึงต้อง smoke เข้าเดี๋ยวกูค้ำฝั่งวิ่งซ้ายค้ำให้แป๊บนึง โอ้เย็ดแม่ วิ่งได้นะเว้ยเอาจริงไม่ต้อง smoke มาทางกูได้ปะมาทางกูได้ปะโอเคโอเค
ได้ได้ได้
ถือมินิรอเลยปืนเคาะรอเลย
มินิไม่ได้ SLR
เออได้ก็ได้ข่วยเอ้ยเย็ดแม่ ได้บูมได้วิ่งได้วิ่งได้วิ่งตามลายกูมาตามลายกูมาตามลายกูมาได้วิ่งได้วิ่งได้ เราต้องโดนซ้ายรับซ้ายอ่ะ ต้องรับซ้ายขวาพร้อมกันนะ
วิ่งตรงก็ได้นะตรงขึ้นหน้าก็ได้
ได้ได้ได้ตามมาตามมาตามมาได้อยู่ มันยิงมึงใช่ปะ
หลังใช่ใช่ใช่ยิงบู
ได้อยู่ได้อยู่ไม่ต้องสนมันมาก่อนมาก่อนมาก่อนเอา position ก่อน
ระวังหน้าหน้านะบ้าน
หาอยู่หาอยู่
กระต๊อบกระต๊อบ เราเสียเปรียบว่ะเนินเนี้ย
แล้ว ใช่เสียเปรียบมาก มึงต้องไปงัดข้างบนไหนบูมมึงเห็นอันนี้ปะไอ้
ข้างหน้าข้างหน้าวิ่งวิ่งวิ่งข้างหน้ากระต๊อบ
เอ้ยยิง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  สวยสวยสวยขึ้นบูมขึ้นไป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 เร็ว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 
ตาย เลือกตรงนั้นเลยเลือกตรงนั้นเลย
บูมดูหลังด้วยนะระวังนะดูหลังด้วย เรียกขึ้นมาเรียกขึ้นมาเรียกขึ้นมันน่าเจ็บเหมือนกันแหละ เดี๋ยวกูแน่เดี๋ยวกูขึ้นแน่
ดูนะให้ด้วยพี่ขาดอะไรบ้าง
ไม่ขาดไม่ขาดครบครบครบ ไม่เห็นนะไอตัวที่ยิงเราเมื่อกี้ไม่เห็นนะ ความยา10 ตัวบูมเราต้องแชมป์ ไม่เห็นโผล่หรอพวกนี้วะ
เนินต่ำไม่เห็น
มีระเบิดมีอะไรปะมึงได้เก็บระเบิดปะ
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บ
โอ้โหเย็ดแม่เสียดาย
มีแค่ระเบิด สี่ลูกระเบิดสี่ลูกระเบิดสี่ลูก
เฮ้ยไอ้ฟุกซีเฮดมันยิงไป5-6 ตัวนะบูมไอสัตว์ สวยสวยวงเราเล่นได้เฮ้ยไปเล่นนี้ไหมกลางวงไอสัตว์
ไม่โหกลางวงตรงนี้มันก็หลอมๆอยู่แล้ว
ใช่ไหม รอก็ได้รอรับตัว2 ตัวท้ายโอ้โหเหี้ยฟุกแม่งยิงไปกี่ตัวแล้ววะเนี่ยไอ้เหี้ยมันดังกว่าเราแล้ววะ
มันดังกว่าเราแล้วอ่ะ
เออไอ้เหี้ยมันยิงเยอะมากไอ้เหี้ยฟุกนี่กูเห็นแม่งตั้งแต่ต้นคลิปอ่ะเอ้ยแต่ต้นแข่งอ่ะ กูเองได้งานตลอดเลยอ่ะเย็ดแม่ ตตีซ้ายมาเรา
ระวังบ้านเหลืองตัวบ้านเหลืองอ่ะ มันอยู่บ้านเหลืองตัวบ้านเหลืองหน้าเราเนี่ย
ไปงัดไปดูไปเช็คไหมไปเช็คไหมเช็คไหมเช็คไหม
เดี๋ยวมันขอปั๊มยาน้ำไม่เต็มก่อน
กูเต็มไหมเนี่ยยาน้ำ
เต็มนี่
8 ตัวเองบูม ไปเช็คบ้านเหลืองใช่ไหม
ใช่เช็คบ้านเหลือง
กูว่าไอ้2 ตัวนั่นแหละก็2วันชัวร์บูมนั่นไงเฮ้ยเล่นแถวนี้ก่อนบูมเล่นแถวนี้ก่อนเล่นแถวนี้ก่อนเอาบอกจะเอาจะขึ้นเลยบอกจะขึ้นก็ได้นะ
ขึ้นเลยก็ได้ขึ้นเลยก็ได้
ก็นี่ระวังระวัง เจอไหมเจอไหมเดี๋ยวประตู ไม่เจอไม่เจอเอ้ยบูมบ้านหลังนู้นมี
หน้าเราเหรอ
เออหน้าเรามีคิดว่านะ
เช็คห้องเล็กห้องน้อย
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงเปิดซะแบบกูปั๊มยาด้วยไอ้เหี้ย <laughs> ขวยเออ
อยากได้เกาะใหม่
นี่ก่อนหนึ่งไม่ใช่เหรอเนี่ยอ้าวไม่ใช่เหรอนี่ก่อนหนึ่งบูม
เกาะสองมุมอยู่ เฮ้ยพี่หานี่เอาเรื่องว่ะ
ฟุกบ่
เออ มันบวกกันอยู่หน้าเราพี่เนินหน้านี่
กูมองอยู่ไอ้เหี้ยมึงบังกู
รอหมอกรอหมอก
แม่งมุมปิดหมดเลยวะ คือแม่งตรงนี้น่าจะมีคนนะเนี่ยแต่ไม่มีคน
ตรงไหน ตรงที่มันติ๊ก
ตรงไอ้ขอบเนี่ยขอบตรงเนี้ยมันน่าจะมีคนแต่มันไม่เห็นคนเลย ระวังบูมระวังระวังมันยิงทะลุมา ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เนินติ๊กเนินติ๊ก
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหมวกสามโอ้โหปิดประตูซะด้วย ปิดประตูซะด้วยคนเนี้ย คือมึงจะบังกูทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย ยิงไปอยากยิงก็ยิงไอ้เหี้ย หัวแตกหัวแตกหัวแตกเฮ้ยบูมหลังมาหลังมาบูม
มันยิงตายสวย
อ้าวฟุกเออสวยสวย ไอ้บูมหลังมาบูมใจเย็นหลังมาใจเย็น
มันยิงน็อก
แป๊บนึง
แปดนะ
เดินไปเต็มปะเอ้า ทำเชี่ยอะไรอ่ะ
แปด
อ๋อ
เช็คปะล่ะแปดสองลูกละ
หวยเสียวไอ้เหี้ยมึงเดินแบบกูไม่ยินเสียงมันเลยไอ้สัสเฮ้ยเดี๋ยวฝั่งแล้วสองตัวสองสองนี่ ฝั่งโน้นนี่เออ
ข้างหน้าเลย คิดเลยก็ได้ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเย็ดแม่อุ้ยอุ้ยหลบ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 
หมู่บ้านหน้าบูมี
เราได้เออ
ข้างหน้าข้างหน้า
เอาตัวเดียวบ่ตัวเดียวบ่
บ้านหน้ามี ตัวเดียวตัวเดียวพี่มีระเบิดป่ะพี่มีระเบิด
ดันดันดันมีแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บนึง3 2เปิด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  ไหนวะ
อยู่ข้างในอยู่ห้องในห้องเล็กห้องเล็ก อยู่ข้างนอกแล้วมั้ง
ไปเดี๋ยว
ระวังมันฉีกซ้ายนะ มุมขวานะ มันเหลือตัวมินินะ ระวังระวังระวัง
เออรู้ เฮ้ยเปลี่ยนปืนทำเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์ โอ้ยโอ้โหซ้ายมาแล้วบูม ไหว สวยบูมมึงเล่นเลยมึงไม่เลยไม่ต้องชุบเล่นเลยเล่นเลย
เละ
เดี๋ยวกูคานไปหามึง มันอยู่ขวาเออไม่มึงเล่นเลย
ไม่ได้ไม่ได้
หวยเอ้ยเหี้ยซ้ายมากูน่องจะล็อกให้กู ซ้ำกูแล้วโอ้โห มึงเน็ตไปตรงที่มันน็อกอ่ะเชื่อกูเน็ตมีเน็ตปะเน็ตตรงที่มันน็อกอ่ะเออมุมเล่นได้
ไม่มีเนี่ย
หวยเอ้ย เล็งตรงที่มัน โอ้โหเย็ดแม่
โอ้ยไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ้ยไม่ผ่านเข้ารอบเข้ารอบอยู่มั้งก่อยเข้ารอบก่อยเข้ารอบก่อยเข้ารอบที่สองก็ดีแล้วเหี้ย
ATM เข้ารอบอยู่ เที่ยมองไม่
อุ้ย คือมึงไม่ล็อกตรงขวาเหรอไม่สแนปขวาล็อกให้กูเหรอ
เห็น มองอยู่แต่มึงไม่เห็นตัวมันพี่
เอ้า อ๋อเหรอมันอยู่เด้อ
มันยิงพี่มันยิงพี่อยู่เนินต่ำ
เออ ดูอยู่ เออใช่ยิงเนินต่ำใช่
มันยิงอยู่เนินต่ำมองไม่เห็น
กูไม่คือเข้าใจไหมคือกูไปเปลี่ยนเป็นคือยิงแล้วมันเปลี่ยนเป็นมินิดอกไว้
เออ
โตกูผิดเองกูไม่น่าน็อกเลย นี่กูสมกรอบมัน
ว่าอยู่ว่าไอ ATM กี ATM อ่ะที่มัน
เนี่ย อ๋อ บูมมันไม่อยู่เนินต่ำควยรถมันบัง <laughs> รถมันบังแล้วมันก็ลงเนินต่ำเข้าใจปะ
เออคือแบบมองไม่เห็นอ่ะ
ควยเอ้ ยจะได้จริงเลยสัส โอ้เย็นแบะจะได้ช่างมันช่างมันไปสวยแล้วสวยแล้วทำดีแล้ว
เนี่ยมอง กี่คิวกี่คิวกี่คิว
3ปะมึง4เอ้ยมึง2
มุมสองพี่เท่าไหร่
เออ5 คิวกู3กู3กู3ลำ
เข้ายังไงก็เข้ากูบอกเลยพี่
เฮ้ยมาแล้วมันที่ 2มันมาแล้ว
มันต้องมาแล้วที่สองที่เจ็ด
ต้อง ไม่ที่ 4ไม่ที่4ก็ที่5เราอะ
บูมาที่บูมาไม่บูมาได้ที่สามนะ
เฮ้ย
อย่าง
โคตรเสียดายเลยกูยืนโล่งมากเลยเสียดายมากเลย คุย
มุม
กูก็นึกว่าอยู่หน้าบ้านเรามึงบอกอยู่หน้าบ้านไม่ใช่เหรอ
มันอยู่ในบ้านสงสัยมันกระโดดออกอีก